ต้องไล่ให้ถูกนะครับ ไม่งั้นเป็นเรื่อง งานเข้า
แคบโพด แคบ หนองโพนงามก็เบิ่งหนังดีเด้อ หนองโพนงามอะ เขาก็เสียเลย อยากให้เจ้าไปอยู่
ยังไงก็
หนองโพนงาม เบิ่งหนังดีกัน อยากให้เจ้าไปอยู่ คนเบิ่งหนังดี คนใดเบิ่งหนังดี อยากให้เจ้าไปอยู่ หยังเปลี่ยนกัน ผู้ขากัดกันอีกเด้ ผู้กัดได้
ต้องบิดให้มันเข้ากันก่อนนะครับ
มันเกิดมาดิ
ต้องได้ยินเสียงรถกันไหม
มันเสียมา น้ำตับให้ มาเฮ็ดให้ คนใส่หัวเราเสียอะไรเนาะ เดี๋ยวไฟละลาย
มาเห็นไฟลายๆ อ่ะ
หลายกว่านี้อีก
เลยต้องเอาเครื่องมาเสริม
ดีด้วย อันมันเจอร้านค้ามันไปย้ายไปอยู่พุ่นเบิดอ่ะ นี่ นะว่า
นี่นะครับ ดูการต่อนะครับท่านผู้ชม ปึ๊บ
แคบคักแคบเลย
อันนี้อย่าไปทำเล่นกันนะครับ ต้องให้คนที่เขาชำนาญ เส้นนี้มีไฟไหม
บ่มี แต่ดิน ไฟอยู่หลังพี่ ไฟ ขึ้นมาวะ เตียง เห็นยากยากเลย พอ เออ เอาละ เนี่ย
อันนี้เขาเอิ้นว่าหยัง ต่อผ่านเบรกเกอร์
เบรกเกอร์
มันบ่ละลายบ่หึ
บ่ ถ้าแม่นสมัยกี้มันละลายอยู่ สมัยอันหมอซิอันซิลิคอนน่ะ ละลายนะ
เดี๋ยวนี้บ่เป็นแล้วจ้ะ
ครับ อัน สมัยที่ ต่อได้เลยน่ะ หลายเบิดว่าติดเบิดว่า